ลูกค้าอยากตัดผมทรงอะไรครับเนี่ย
อยากตัดทรงวิกกี้
ทรงทวิกกี้ใช่ไหมเอาถัดหูหรือว่าปิดหูหน่อย
ปิดหู
ปิดหูสักครึ่งหนึ่งไหม
ค่ะปิดหู
เปิดหูครึ่งหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็มีจอน
ได้ค่ะ
แล้วก็ข้างหลังก็ยกทุยกลางแล้วกัน
ค่ะ ไม่สั้นมากนะคะ
ครับผมไม่สั้นมาก ตอนนี้ผมมันไม่เป็นทรงมันกระเดิดมันบิดตัวหมดเลย
ไม่มาผม
ก็ซอยเข้ารูปเข้าทรงไว้
น้อย ส้มกับแอนเข้าห้องน้ำไหมแอนเข้าไหม ห้องน้ำไหมได้ไหมเข้าไหม ส้มเข้าไหมลูก
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผม ผมมันคัน ผมมันแตกปลาย ผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอก ผมมันคนบ้านนอกผม